คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนไอหมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีโต้มเดิมทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาช่วยแฟนพี่หรือว่าพี่น้ำหวาน 4GaNZe กันนะครับผมนะก็ตอนนี้เราก็อยู่กลางแบบว่ากลางทะเลทรายนะครับผมนะก็วันนี้นะครับพี่จะมาแปลงร่างเป็นยักษ์จินนี่จากเรื่องอาลาดินนะครับทุกคนนะคนตัดต่อแบบ insert ภาพแบบนี้ยักษ์จินนี่หน้าตาเป็นไงเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะก็ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะดูออกหรือเปล่านะทุกคนก็คือขออนุญาตปิดผ้าคลุมไปหนึ่งนะก็คือในหนังนะครับมันจะอารมณ์แบบว่าพระเอกไปเจอตะเกียงวิเศษนะครับผมนะแล้วก็พอถูตะเกียงจะมีแบบว่ายักษ์จินนี่ออกมานะครับแล้วยักษ์จินนี่ก็จะถามว่าเจ้าขอพรด้วย3ข้อนะฉันจะให้พรเจ้า3ข้ออะไรประมาณนี้ทุกคนนะก็นะครับพี่จะให้พี่หวานขอพรจากพี่นะครับผมนะส่วนตะเกียงเอาไปอะไรเป็นตะเกียงดีวะทุกคนนี่เหมือนตะเกียงปะ <laughs> orange dye ทุกคนผมว่ามันเหมือนตะเกียงนะเนี่ย เอานี่เป็นตะเกียงดีเปล่าวะ เดี๋ยวลองเลื่อนหาตะเกียงนิดนึง เอานี่แหละตะเกียงอันนี้เป็นตะเกียงเอาเดี๋ยวเราตั้งชื่อเป็นตะเกียงแล้วกันนะเดี๋ยว เอาตะเกียงกัน ตะเกียงพิเศษ ไม่เอาดิเอาเป็นตะเกียงธรรมดาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวหวานจะรู้นะครับเอาเป็นตะเกียงธรรมดานะครับนี่เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อในเกมด้วยนะครับ fake name set ยักษ์ ยักษ์ จินนี่ นี่ทุกคนนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่อไปก็รอแค่พี่หวานเข้าเซิร์ฟมานะผมนะส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์กล้วยเฉยหรือใครที่ชอบส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แกล้งหรือว่าช่วยนะครับก็ขอไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพราะว่าพี่ใกล้ถึง 300,000 sub แล้วทุกคนนะก็ คอนเทนต์จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกัน
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกัสซี่เนาะ
นี่พี่น้ำหวานก็มาเปิดคลิปนะครับ มีน้องเสือด้วย
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะ
น้องเสือ ยาฮ
เว้
ู
ยเดี๋ยวทางหลังนั่นมันเสือตัวหันเฮ้ย
เฮ้ย เสือ
เสือตัวหันเฮ้ยมันสิทำให้เขาบอกว่า
มันจะกัดไหมทุกคน มันจะกัดไหม
เขาต้องจุกนี้
มันจะกัดไหม
เดี๋ยวมันอยากลองไปทาไปใกล้ๆมันสิยังเขาว่า
เราตีไม่ได้นี่หว่า เราต้องล่องหน
เฮ้ยมันบ่เฮ็ดหยังถ้ามันตีมันนี่หนึ่งสองฮึบ
นี่ผม game mode 3 อยู่นะครับ เราต้อง
ว้า โอ้โหทุกคนมาไล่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 อู้มันตายแน่นอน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 อุ้ยบ่น่าห้าวเลยบ่น่าดื้อเลยบ่น่าดื้อเลย
F3N เราต้องเอายาล่องหนนะครับแป๊บนึง ยาล่องหนอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงยาล่องหนโอเคล่องหนก่อนทุกคน
บ่น่าดื้อเลย โอเคโอเค โอเคทุกคน
ชิบ
อยู่ตรงนั้น
นี่
โอเคมันอยู่ตรงนั้น
พี่น้ำหวานอยู่ไหนแล้วอะ
เราต้องหลบหลีก
ฮึบ
โอเคหวานลืมบอกทุกคนหวานเล่นเพลินมาหน่อย
ฮึบ โอเคหวานอยู่แถวช้าง
ก็คือวันนี้นะคะ เรามาเอาชีวิตรอดในแมปของ
โอเค
ของวิเศษนั่นเองซึ่งหวานก็ไม่รู้ว่าของวิเศษแบบมันจะรวมถึงอะไรบ้างอะนะเพราะว่าเราต้องมาสุ่มกันนี่ทุกคนเห็นหมวกวันไหมหมวกช้างควิด
น้องหวานหมวกฟางเฮ้ยมันหมวกพ่อมดหรือหมวกฟางวะทุกคน
โอ้ไม่น่าไปใกล้เลย เอาเนื้อทิ้งก่อน
ไม่รู้อะแต่มีนกแก้วด้วย
วันนี้นะคะเรามาเอาชีวิตรอดใน mod ของสิ่งวิเศษนั่นเองอย่างเช่นอันนี้นะคะมันเป็นแบบว่า
โอ้ยมีเจ้านก แก้วน้อย
อะไรก็ไม่รู้หวานว่าเราอย่าไปเปิดเลยดีกว่าเพราะหวานเคยไปเล่นแบบตอนเอาแบบไม่เอาชีวิตรอดอะแบบเล่นครีเอทีฟนะคะถ้าเราไปเปิดกล่องนั้นปุ๊บเนี่ย มันจะมี barrier ขึ้นแล้วเราจะไม่สามารถออกได้เพราะงั้นเราอย่าไปซนเลยดีกว่านะทุกคนนะ
แล้วก็จะมีพ่อมดไล่ฆ่าด้วยใช่ ทุกคนพูดถึงนกแก้วพี่เคยมีนกแก้วตัวหนึ่งครับชื่อซาบิตอนนี้บินหนีไปละ
นี่ทุกคนหวานเจอตรงนี้แล้วมันเป็นพีระมิดใช่ปะ
เฮ้ยมีพีระมิดตรงนี้ด้วยทุกคน
ที่มันแบบมันจะมีของอะงั้นเราต้องเข้าไปแล้วแหละแล้วประตูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
รู้สึกว่าแบบนี้จะมีพีระมิด 2 พีระมิดนะครับ นี่ทางเข้าตรงนี้ไง
ถ้าเราลงไปเราก็ตายอยู่ทุกคนเราจะตายไม่ตายหรอกมั้งน่าจะ เกิดอะไรขึ้น ลงไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเก็บ
นี่ลงไปเลย
โอเคงั้นเราต้องมาขุดบล็อกนี้นะคะทุกคน ขุดขุดขุดแล้วไม่มีที่ขุดด้วยอ่ะเราหิวแล้วเฮ้ยนี่ไงได้ละ
ช่วยขุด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 
โอ้ทุกคนเราลงไปเราต้องโดนระเบิดแน่เลย
คือถ้าโดนปุ่มนั่นคือยังไงก็ตายนะครับ
ทำไงอ่ะ เราต้องไปเฉียงเฉียงแนวเฉียงเฉียงหรือเปล่า
เราเอาหินไหม
งั้นเรามาขุดตรงนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวมันจะระเบิดเราจะตายก่อน
อารมณ์แบบ หินตก อารมณ์แบบหินตกลงไป
โอ้โหโอเคดีขออาหารเลยเอ้ยมีอันนี้โอเคเก็บเก็บเก็บ
โยนหินลงไปทุกคนโยนหินลงไปได้ไหม
มีรองเท้าด้วยเอารองเท้าเอารองเท้า
เดี๋ยวเราให้ของ
มีหนังสือมีแอปเปิลมีเหล็กมี
หวานก่อนดีกว่าทุกคนเราค่อยโยนหินลงไปนะครับ
เขาเรียกอานม้า
นี่ให้พวกอุปกรณ์
ใช่แล้วก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้มีของเยอะมากเลยอ่ะ
ถ้าใครเปิดกล่องอ่ะเฮ้ยเอาทำไมกล่องเปิดเองอ่ะ เย่แล้วทุกคนเราต้องรีบเก็บของแล้วก็รีบหนีเฮ้ยทุกคนมีที่ขุดเพชรด้วยเฮ้ยมีหมวกโอ้ยทุกคนแต่ว่าเรามีหมวกฟางแล้วอ่ะ
เกมรู ปรับไม่ให้ของตกก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรเราเก็บไปก่อนแล้วกันอันนี้คืออะไรอ่ะบล็อกมาทำไมเฮ้ยมีหนังสือมีอะไรนี้ด้วย
อ๋อไม่ระเบิดวะ
อ่ะโอเคหวานว่าน่าจะครบละเราจะขึ้นไปไงอ่ะ ขึ้นไปไงอ่ะอ๋อเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอา อะไรอ่ะ เอาทุกคนของเราตกอ๋อโอเคไม่ตกแล้วไปโอ้โหนี่เรามีหมวกฟางนี่เราลองมาใส่สีขาวดูสิ
เอ้า อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนดูสิสีอะไรเข้ากับเรา
TP frequency ชิป
สีขาวก็เข้านะ
อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ว่าเราต้องเข้าตีหมวกฟางสิเพราะว่าเราต้องอยู่ที่ทะเลทรายแล้วตอนนี้ไม่เห็นอยู่ตรงที่ทะเลทรายเลยวะ
นี่ไงทะเลทรายตรงนี้ไง
อะไรวะเนี่ยเรามาเกิดตรงไหนเนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ทะเลทรายนี่แบบไม่ได้สปาวคอยด้วย
ผมว่าหวาน ต้องเดินมาเรื่อยๆนะครับถึงจะเห็น เศษนกแก้ว
ว่าจะหาหมู่บ้านซะหน่อยแล้วก็เฮ้ย น้องนกแก้วทำไมอยู่ดีมาอยู่ตรงนี้ สวัสดีเจ้านกแก้วทำไมแกมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
เราจะที่พี่หวานไปที่ทะเลทรายอีกรอบแล้วกันนะทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะปรากฏตัวตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็แบบว่าเอาตะเกียงให้
มันคือไฟบอม ส่วนอันนี้คือ smoke bomb มันคือแบบ
หวานนะครับเพื่อแบบว่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ทำการช่วยพี่หวานนะครับนะเดี๋ยวเรามาที่พี่หวานมาอยู่ตรง
ระเบิดควันระเบิดไฟนี่หรอ น่าจะใช่นะ
ไหนดี
ไปทุกคนเราไปที่อื่นกันดีกว่า
ตรงหมู่บ้านตรงนี้ดีไหม
ถ้าเราหาแบบเขาเรียกอะไรนะ
ตรงหมู่บ้านตรงนี้ก็ได้ครับ
หมู่บ้านทะเลทรายไม่เจอนะคน
นี่อารมณ์แบบ
แล้วก็จะแบบว่าเปลี่ยนไปใส่หมวกสีฟ้า
ตกลงมาจากท้องฟ้าตกลงมาจากท้องฟ้านะครับประมาณนี้ตายหรือเปล่าไม่ตาย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ตายใช่ไหมโอเคไม่ตาย
อะไรวะเนี่ย แล้วมาอยู่ดีมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
โอเคเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันทุกคน
มีนกกอริลลาด้วย
ทุกคนนะคะตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้
นี่นกขนไปหนึ่ง หมู่บ้านคนนะฮะ
แต่ตอนนี้เรามาเอาของดีกว่ามาดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่า อ๋อได้ที่ขุดเหล็กมีได้อันมาแล้วเราเก็บมาหมดแล้วกันเผื่อไว้แต่ว่าตอนนี้อยากได้อาหารมากเลยเราต้องไปขุดเอาอาหารก่อนแล้ว
โอ้ย หลบก่อน นี่ ขโมยอาหารเนาะ
มาโอเคทุกคน ข้าวมีข้าวโอ้ยแครอทดีกว่า
หวานเป็นคนไม่ดีทุกคนหวานขโมยอาหารนะครับเราจะลงโทษพี่น้ำหวานนะครับ
กิน แครอทไม่ก็ได้แก้มแดงๆ
ด้วยการ
น้องเอาแครอทมาฝากอยากให้พี่ได้กิน ผักมีวิตามิน
<laughs>
กินแล้วมีประโยชน์เอ้ยนี่มีมันฝรั่งมันฝรั่งมัน
แอทแทก นี่พลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ฝรั่ง มันฝรั่งด้วยอ่ะเราเก็บไปเยอะๆก่อนแล้วกันเผื่อเราได้ออกแบบออกผจญภัยเพิ่มนะทุกคนนะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวบัดโอ้ยเอ้ยเสียงอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ
มีพลังของฟองน้ำ
อ๋อนี่คืออะไร เอาทุกคน
พลังของฟองน้ำ
เอา นี่มันฟองน้ำนี่
นี่พลังของฟองน้ำไง
อะไรเนี่ย เอา
นี่บอกแล้วอย่าขโมยของไอ้เจ้าคนไม่ดี
เจ็บด้วยนะเอา นั่น เอา
เฮ้ยนกฮูกนกฮูก
มันคืออะไรมันมาได้ไงอ่ะ
นกฮูกครับ นกฮูก
นายทำใช่ไหม
นี่นกฮูกนกฮูกนี่
เขาไม่ได้ทำนี่หว่า เนี่ยทุกคน เนี่ย
เนี่ยมีพลังไฟด้วยนะครับพลังไฟ
เดี๋ยวจะลองเจาะนะ เปาะ อ้าวเปาะอ้าวไม่ได้ทำไมอ่ะ
ทุกคนก็เห็นนกฮูกย่างไปทุกคนนกฮูกย่าง
เอานี่ได้แล้ว มันคืออะไรอ่ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงทุกคน
เดี๋ยวนกฮูกย่างใช่ปะ
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็น mod ที่หวานพูดเป็น mod แบบของวิเศษอะไรเงี้ยเออหวานว่ามันต้องใช่แน่ๆเลย แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ
เฮ้ยผมมีขวาน นี่นกฮูกย่างนกฮูกย่าง
ช่างมาเถอะทุกคนมันน่าจะแบบมาทีแล้วก็ไม่มาทีอะไรอย่างงี้มั้ง
ทะเลทรายมันอากาศร้อนนะระวังแบบไฟไหม้นะน้ำหวานนี่
งั้นเอาเป็นว่าเราออกผจญภัยกันเลยดีกว่าเพราะว่าของเราก็เอาแล้วเอ้ยเอ้ยเจ็บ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 
ไฟไหม้ไง พอดีทะเลทรายมันอากาศร้อนอ่ะประมาณนั้นแหละครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวขอน้ำก่อนขอน้ำ
ทะเลไฟอากาศร้อน
โอ้โหเย็นตูด ถ้าว่าอยู่ดีเราเจ็บ เดี๋ยวนะหรือว่าหวานจะโดนแกล้ง
ไม่ทะเลทรายมันอากาศร้อน
เป็นไปไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าหวานกดแท็บมามันก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ไฟอะไรอีกแล้ววะ งงมากพูดผิดพูดลิ้นพันกันไปหมดเลย
งั้นต้องเป็นเพอ mod แน่ๆเลยงั้นก็ช่างมันเถอะทุกคนเราออกไปจนภัยกันต่อดีกว่า
ทะเลทรายมันอากาศร้อนก็บอกไปแล้วบอกไปแล้วว่ามันอากาศร้อนทะเลทรายอ่ะ
เอาเป็นว่าหวานจะหาพีระมิ ดเจ็บอีกแล้วโอ้ยโอ้หวานว่าเราต้องหนีห่างจากหมู่บ้านไม่ได้แน่ๆเพราะว่าเราต้องใช้น้ำนะทุกคน อ๋อนี่หายแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย งั้นเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่าทุกคน
เอาไม่ไปหาผมสมบัติอ่ะ
ผักมีวิตามิน
ผมว่าเดี๋ยวผมต้องทีพีหวานไปแบบ
กินแล้วมีประโยชน์
หน้าทีวีขุดสมบัติแล้วนะ
นะเป็นว่าเราออกตามหาเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้หวานจะพูดอะไรวะ
อยู่ไหนนะพีระมิด อยู่ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อเราจะออกตามหาพีระมิดอีกนะคะทุกคนเอ้ย
แล้วทีพีหวานมาเผื่อหวานเห็นนะครับ นี่หวานจะเห็นก็ได้ใครจะไปรู้
อ้าวทำไมเราวาร์ปมาเนี่ย
อาจจะเห็นนะ
ที่นี่คือที่ไหน
เราต้องน่าจะต้องเอาของมาล่อนะครับผมว่าหวานเป็นคนที่ชอบแบบว่าเพชร
เอิ่ม
เราต้องเอาเพชรมาล่อ
เอาเป็นว่าเราเดินเดินไปก่อนแล้วกันนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันวาร์ปมาตรงนี้ได้จากไหนเฮ้ยเพชร เฮ้ยเพชร
ตามมา
เฮ้ยตอนนั้นก็มีเพชรเฮ้ยเพชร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 
ตามมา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 
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นของ mod จริงๆวะทุกคนเพราะหวานกดแท็บแล้วมันไม่เห็นมีชื่อใครขึ้นเลย
จุ๊บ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 
เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราไล่ตามเพชรไปก่อนดีกว่า
นี่ หวานน่าจะเห็นนะครับถ้าวิ่งตามเพชรนี่ไง
นี่เฮ้ยนั่นไงทุกคน นั่นไงพีระมิดเมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบๆอ๋อ
พามหาขุม สมบัติ
บ้านของ
ทางเดชิปโอเค
บ้านของเอาเป็นว่าเราไปที่พีระมิดดีกว่าทุกคนไร้สาระจริงๆเลย
มีเต่ากาลาปากอสอะไอเต่ากาลาปากอส
เราก็นึกว่ามันจะเป็นเหมือนตอนเราเล่น Lucky Block อะแบบโยนของลงแล้วก็บึ้ม ท่านได้ของวิเศษอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตายเถอะ
มันคนละอย่างกันมันคนละ mod เอ้ยมีตัวนิ่มครับตัวนิ่ม
โอ้แล้วทำไมมันเป็นทางยาวงี้เลยวะเนี่ย
ตัวนิ่มน้อย
เฮ้ยทุกคนมีหมู่บ้านตรงนั้นด้วยเอาเป็นว่าเราจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะไปหมู่บ้านต่อแล้วกันนะ
ตัวนิ่มน้อย ตัวนิ่ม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 นี่ครอบครัวตัวนิ่ม
นี่ถึงทางเข้าพอดีเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะโยนตะเกียงลงไปเลยดีกว่านะครับหรือว่าเอาไปใส่ในกล่องดี
ฮึบอย่า อ้าวแล้วทำไมไม่มีอันนี้ลง เอาว่าเราเอ้า เอ้า
เอาใส่ในกล่องแล้วกัน
ทำไมมันขุดได้เองวะเนี่ย
นี่เอาไป ใส่ในกล่องนะครับ
อ่ะ ขุดตัวนี้ต่อแล้วกัน
แล้วก็เตรียมนมเอาไว้นะทุกคน
ฮึบอย่าฮึบเอ้ยแล้วที่ขุดเราก็มีนี่ว่ามีแล้วไม่ใช้ให้ตายเถอะ
เตรียมนม แล้วเราก็เตรียมแปลงร่างนะครับเตรียมแปลงร่าง
ฮึบ อ้าว เอาไม่เห็นมีอ๋อนี่ไง TNT
นี่ทุกคน
แล้วทำไมมันไม่มีแป้นเก็บวะเอาเป็นว่าเราเก็บทองกันดีกว่าโอ้โหครั้งนี้เรา
ชึบแล้วก็แปลงร่างเป็นยักษ์จินนี่นะครับ แล้วก็ล่องหน
โชคดีนะเนี่ยทุกคนเราได้แบบว่า เจอพีระมิดตั้ง2อันเนี่ยเฮ้ยดูซิมีบล็อกเลย
นี่ตอนนี้หวานขึ้นไม่ได้นะครับ
อัน อ๋อนี่สิเฮ้ยอะไรเนี่ยตะเกียงเหรอสีส้มๆ
ภาวนาให้หวานเจอตะเกียง ฮะ ใช่นั่นแหละตะเกียง
เฮ้ยมันคือตะเกียงอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นเหมือนในเรื่องการ์ตูนทุกคน เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าลองมาถูๆเหมือนในการ์ตูนดูแล้วกันนะมาจะนับนะ3เดี๋ยวขอมุมดีๆก่อน
เฮ้
มา
ย
3 2 1ฮึบ
ชึบ
เฮ้ย
ยักษ์จินนี่มาแล้วจ้า
อะไรอ่ะ ยักษ์จินนี่เฮ้ย
ว้า ว
นี่มันเหมือนในการ์ตูนเลยทุกคน
ใช่แล้วฉันอยากการ์ตูนดิสนีย์
เออสวัสดีจินนี่นายใช่คนที่อยู่ตะเกียงนี้หรือเปล่าโหทุกคนเหมือนในการ์ตูนเปียบเลยแบบเรื่องยักษ์จินนี่ในตะเกียงอ่ะทุกคน
ใช่ ใช่แล้ว ละ ใช่แล้วละ
เนี่ยหน้าตาเหมือนเลย
มีอะไรให้
ใช่แล้วล่ะ เฮ้ย
ข้ารับใช้
งั้นก็แปลว่า
ขอพรข้าได้
มีอะไรให้ข้ารับใช้เฮ้ยงั้นก็แปลว่า
3 ประการ
สามารถขอพรได้3ประการนั่นไงทุกคนจริงด้วยขอพรข้าได้3ประการ3ประการเหรอ หวานอยากขอพรให้เราออกจากที่นี่ได้นะทุกคนแต่ว่าหวานรู้สึกว่ามันจะเปลืองเอาเป็นว่าเราขุดออกไปดีไหมนะ
เดี๋ยวข้าช่วย
เอาเป็นขุดออกไปแล้วกันนะจินนี่นะ
เดี๋ยวข้าช่วยขอรับเดี๋ยวข้าช่วยนะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ขอพรใช่ไหมอันนี้คือแบบน้ำใจเฉยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคดีมากดีมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเป็นน้ำใจน้ำใจเอ้ยใช่ไหมเจนนี่
โหถ้าเราจะเสียพรข้อแรกไปเพราะว่าขอให้ขุดช่วยนี่มันก็เกินไปนะทุกคน
นี่เจนนี่เป็นคนใจดีครับนะไม่ต้องขอพรก็ได้
มาโอเคจินนี่โอ้หวานจะขอพรอะไรดีเนี่ยทุกคน
จึ๊บ นี
เฮ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะ
่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
อืมเจ้ามีแนะนำไหมจินนี่ว่าแบบคนปกติเขาขอแบบอะไรกันอะไรเงี้ย
ปกติคน
แบบเจ้าเคยรับใช้ใครมาบ้างแล้วเขาขอว่าอะไรอะไรแบบเนี้ย
ปกติเขาจะขอให้พร3ข้อ เป็น10ข้อ
ปกติ
เป็น
ปกติเขาขอให้พร3ข้อเป็น10ข้อเป็นล้านข้ออ๋อ
ล้านข้อ
น่าสนใจนี่ งั้นพรข้อแรกขอให้ สามารถขอพรได้100ข้อ
เอาเป็นเจนนี่สายปีก็แบบ
หวานว่า 100ข้อมันก็แบบพอดีแล้วแหละทุกคนเราอย่าไปโลภถึงขั้นแบบล้านล้านข้อหรือว่า infinity ข้อเลยแล้วกันนะ
ได้ เจ้าได้รับ สิ่งนั้น
เอาสัก 100ข้อแล้วกัน อะไรเนี่ยได้จะได้รับสิ่งนั้นเอ้ยดีมากจินนี่
นี่ต้อง เรา นี่ให้พรให้พร
อืม ฉันขอให้ฉันบินได้ใช่ฉันอยากบินได้ฉันไม่อยากแบบเดินเพราะว่ามันเหนื่อยฉันอยากบินได้
<laughs> บินได้ เรามีเจ็ตแพ็กอยู่นะ
มาเดี๋ยวฉันจะรอดูแล้วกันว่าแกจะทำยังไง
ได้
ได้โอเคมาฉันจะรอดูแล้วกัน อันนี้คือน้ำยาอ๋อนี่คือแบบ
<laughs> เจ็ดแพ็ค
อันนี้คืออะไรอ่ะ คือ jetpack เหรออ๋อที่บินได้ก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
บินได้ ผมไม่เกมหมดได้หวานหรอก
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะจินนี่
ก็กดขึ้นไง
ฉันจะลองแบบอันนี้ดูแล้วกันเฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไงเฮ้ยทุกคนเห็นไหม
อยากเห็นคนไทยบินได้คนไทย
นี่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  เฮ้ยทุกคนมันบินได้
อยากเห็นคนไทยเอาหวานเป็นคนลาวเนี่ยทุกคนลืม
เฮ้ยมันลอยได้ทุกคนปึ๊บอ๋อแล้วกดชิปก็คือการล่อนนะ
ตัวอะไรวะ
โอ้โหเจ๋งไปเลยจินนี่สุดยอด
งู เอาหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ไง
โอ้ สุดยอดสุดยอดยอดยอด
เป็นไงล่ะ
โอ้เจ๋งมาก อุ้ยข้อหนึ่งเราได้ jetpack แล้วทุกคนแล้วข้อสองเราจะเอาอะไรดีนะ
มีอะไรให้ข้ารับใช้อีกไหม
มีอะไรให้ข้ารับใช้อีกไหม
ข้อ3แล้ว
ข้อที่สองเนี่ย
ข้อ3แล้วนี่
ฉันขอให้ ข้อสามแล้วข้อหนึ่งอ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคข้อสามข้อสามเอาไม่เรามีตั้ง100ข้อไม่ใช่หรอแล้วก็แบบขอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
งั้นข้อที่สามขอให้พื้นที่แถวนี้มีแต่เพชร
ว้าว
แล้วฉันก็จะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนี้ล่ะค่ะแบบว่าให้มันเป็นเพชรแบบเยอะๆเลยอะไรเงี้ยเอาเยอะไหมเยอะสิ
เอาเยอะ ไหม มีแต่เพชรเลยเหรอ
เอาแบบเป็นพื้นเป็นเพชรก็ได้หรือว่าจะแบบว่าวางเพชรก็ได้ยังไงก็ได้ขอให้มีเพชรเยอะแล้วเราก็จะไล่เก็บยังไงล่ะทุกคนแล้วก็จะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในไมน์คราฟยังไงล่ะ
โอ้ อ๋อได้เลยครับตาม คำขอเลยครับ
เย้ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้าหวาน
ฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลยเอาเป็นว่าเราจะบินแบบดูแบบจินนี่นะทุกคนอ้า
ได้
โหดีนะเราล่อนทัน
เจ้าได้รับสิ่งนั้น
จินนี่บอกได้ทุกคนงั้นเราก็มารอดูกันเลยดีกว่าหาที่สูงๆดูแล้วกันเจ้าได้รับสิ่งนั้นโอเคดีมากจินนี่งั้นเราจะมาอยู่ตรงหลังคาแล้วกันนะ มา
นี่ต้องปาพรก่อน
อุ้ยอุ้ย อ๋อนี่คือน้ำยาที่แบบได้รับพรแล้วใช่ไหม
ถ้าจะให้มันใหญ่มากๆเราก็ต้องจากตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยนี่มัน อ๋อมันเป็นของของแม่มดนี่นะ โอ้งั้นเรามาเปลี่ยนใส่สีขาวบ้างดีกว่าเดี๋ยวสีขาวน้อยใจนะทุกคนนะ นี่
แล้วก็มาสิ้นสุด
ไหนจินนี่ไหนอ๋อจินนี่อยู่ตรงนั้น
ตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราล่อนไปดูดีกว่า
57เซต
คือฉันกำลังไปจินนี่
มันอาจจะใหญ่ไม่มากแต่ ก็ทำให้คอมผมแหลกได้นะครับนี่ทุกคนตอนนี้ทุกอย่างก็กลายเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นเพชรนะครับทะเลทรายที่แบบแห้งแล้งตอนนี้ก็กลายเป็นแบบ
โอ้นี่ไงทุกคนจินนี่อยู่ตรง โอเคทุกคนระหว่างที่เรารอจินนี่นะเรามาหาบ้านที่มันมีของกันดีกว่าอันนี้ไงอยู่ตรงนี้เฮ้ย
โอ้เป็นเพชรหมดเลยนะครับตอนนี้
เฮ้ย
นี่
ว้าวนั่นมันเพชรนี่
พี่น้ำหวานเห็นแล้วนี่
โอ้ทุกคนของไม่ต้องเอาละเรามาดูเพชรกันดู
นี
ทุย่
พี่น้ำหวานเห็นแล้ว
เรามาดูเพชรกันดีกว่าทุกคนโอ้โหทุกคนโคตรกว้าง โอ้นี่มันเยอะจริงๆนะเนี่ยจินนี่สุดยอดไปเลย
ใช่นี่มันเยอะนี่มันเยอะมากเลย
โอ้ทุกคนแล้วอย่างไกลเลยดูสิ
นี
โอ้อะไรวะเนี่ย
่ หนาแบบ
โหจินนี่นายสุดยอดไปเลย
4 บล็อกได้ทุกคนใน4บล็อก
จอยนี่อะไรวะจินนี่โอ้โห
จอยนี่จอยนี่ใครเอ่ย
โอ้ทุกคนนี่ขนาดข้อ3เนี่ยแล้วข้อ4ข้อ5เราจะเอายังไงดีนะ
<laughs> ขอเยอะมากเลยทุกคนผมว่านะผมว่าพี่น้ำหวานขอเยอะมากเลยนะ
เอาอะไรดีนะ จินนี่งั้นเอาเป็นว่าข้อต่อไปฉันจะขอให้ ขอให้ฉันมีอาวุธที่สุดยอดไปเลยเอาอาวุธอะไรก็ได้เป็นปืนเป็นบาซูก้าเป็นอะไรก็ได้ที่มันโหดๆที่แบบ
เจ้าได้ รับ
ยิงปุ๊บทำลายได้ปั๊บอะไรเงี้ย
สิ่ง เจ้าได้รับสิ่งนั้น
เพราะว่าวันนี้เราจะมาเป็น toxic player ยังไงล่ะเราจะแบบว่าเอาไปถล่มหมู่บ้านนะทุกคนแล้วก็ไปยิงแบบสนุกสนุกก็ไปเลยสุดเหวี่ยงเลยทุกคน
เฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ได้ ขอพรไม่ด
โอเคเอ้าทำไมีไม่ได้อะจินนี่
ไม่ได้
ขอพรไม่ดีไม่ได้
ต้องขอแต่สิ่งดีๆ
อ๋อ ลืมไป จินนี่แบบว่าจะทำตามแค่ขอคำขอที่เป็นสิ่งอ๋อ โอเคหวานก็นึกว่าในเกมกับในการ์ตูนมันไม่เหมือนกันสิ งั้นเอาเป็นว่า อะไรดีอะทุกคนเรายิ่งเป็นคนที่แบบนิสัยดีดีแล้วแบบคิดแต่เรื่องดีๆออกอะไรอย่างเงี้ย
นิสัยดีๆ
เฮ้ย งั้นขอฉันจะขอแบบข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วกันนะจินนี่นะ
ได้
นายตั้งใจฟังดีๆนะจินนี่นะ
ได้แล้วฉันจะตั้งใจฟังเธอเองได้
เข้าใจหรือเปล่า งั้นฉันจะขอให้นายเสกหนุ่มหล่อออกมาคนหนึ่งยังไงล่ะหรือว่าเอาหลายคนก็ได้เพราะว่าฉันจะเอามาเป็นสามียังไง
อืม โอ้ เอ้ย
ทุกคนการไม่รู้หรอกทุกคน นะ ฉันจะรอนายเสกมาแล้วกันนะจินนี่ มาฉันจะหลับตานะจินนี่ มาฉันจะนับ1 ถึง 3นะแล้วฉันขอหนุ่มหล่อๆเลยนะจิน่นี่
นี เจ้าได้รับสิ่งนั้น
มา สาม สอง หนึ่งชุบ เฮ้ย ทุกคนบอกว่าพรนี้มันไม่เป็นความจริงว่ะพรนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
การแล้วแกมาอยู่ในนี้ได้ไง
See you again บ๊ายบาย
ทำไมแกมาอยู่ในเกมเขา
See you again.
เซิร์ฟ